สวัสดีค่ะ อันนี้ตลาดน้ำวัดดอนหวายเนาะ อันนี้อยู่ด้านติดแม่น้ำเนาะ ด้านติดแม่น้ำก็จะมีปลา ก็จะมีให้อาหารปลา มีนก ปลาก็จะเยอะๆ เยอะมาก มีปลา มีนก ถ้าไม่ระวังนกก็จะ เอ้ยจ้ะ เยอะมากๆ ปลาสวายตัวใหญ่ๆ อันนี้คือการให้อาหาร อันนี้คือแม่น้ำเนาะ น่าจะเป็นท่าจีน แม่น้ำท่าจีน แม่น้ำท่าจีนนครปฐมเนาะ โอเคค่ะ